เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง
ระวัง สิ่งที่คุณเห็นวันนี้อาจไม่ใช่ความจริง เมื่อดาวพุธและดาวศุกร์โคจรมาเจอกันในมุมที่อันตรายที่สุด ก่อเกิดตำราพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบา มักมัวเมาเสพสมจมสมสาร สวัสดีครับ พบกับคำทำนายประจำวันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 วันนี้ดวงดาวส่งสัญญาณเตือนแรง ใครมีความลับซ่อนไว้ ใครกำลังหลงระเริงกับกิเลส วันนี้อาจเป็นวันที่ความจริงถูกเปิดเผย และ 3 ปีนักษัตรไหนที่จะร้อนรนจนทนไม่ไหว ไปเช็คดวงกันครับ ภาพรวมวันนี้เป็นวันระกาธาตุไฟ แม้จะดูเหมือนเรื่องดีที่ถอยรถใหม่ได้ในบางเวลา หรือประกอบการมงคลย่อยได้ แต่ระวังให้ดีครับ ฤกษ์ล่างเป็นทักษิณแถมตกดึกดวงจันทร์เข้าโจโรฤกษ์หรือฤกษ์โจร นั่นแปลว่า วันนี้เต็มไปด้วยมายา ผู้คนจะถูกครอบงำด้วยความอยากได้อยากมี เห็นผิดเป็นชอบ เห็นกงจักรเป็นดอกบัว ใครมาชวนลงทุนธุรกิจขายฝัน หรือมาทำดีด้วยผิดปกติ ให้เอ๊ะไว้ก่อนเลยว่า มีดที่ซ่อนอยู่ข้างหลังกำลังรอฉกฉวยผลประโยชน์จากคุณ เรื่องเงินและการเงิน บอกเลยว่าเงินรั่วไหลไปกับปรนเปรอความสุขครับ ซื้อของแพงไม่ว่า แต่ระวังซื้อของปลอม หรือถูกหลอกให้ลงทุนแชร์ลูกโซ่ ส่วนความรัก อันตรายระดับสีแดง ดาวพุธศุกร์คู่นี้ส่งผลเรื่องกิเลสตัณหา คนโสดระวังตกเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัว หรือความสัมพันธ์ชั่วข้ามคืนแบบ One Night Stand จะนำเรื่องปวดหัวมาให้ทีหลัง ส่วนคนมีคู่ หนักแน่นเข้าไว้นะครับ สิ่งยั่วยุมันเยอะ อย่าเผลอใจจนบ้านแตก มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย ใครรุ่ง ใครร่วง ใครเกิดปีมะโรง ฉลูและมะเส็ง ยิ้มได้เลยครับ วันนี้คุณดวงดี มีคนช่วยเหลือ แต่ต้องเตือนหนักๆ คือ 3 ปีนี้ครับ 1. คนปีเถาะหรือกระต่าย วันนี้คุณจะร้อนรนเหมือนไฟลนก้น ถูกยั่วยุให้โกรธง่ายมาก และที่น่ากลัวที่สุด คือความลับเรื่องชู้สาว หรือเรื่องที่ซ่อนไว้อาจถูกแฉจนเป็นเรื่องใหญ่ 2. คนปีชวดหรือหนู วันนี้เสน่ห์แรงแต่เป็นพิษ ระวังถูกหลอกให้เสียเงินเพราะความไว้ใจ หรือมีเรื่องหึงหวงจนทะเลาะกับแฟน รุนแรงถึงขั้นแตกหัก 3. คนปีจอหรือหมา จะหงุดหงิดใจสุดๆ โดนคนใกล้ตัวนินทาว่าร้าย หรือผิดใจกับเพื่อนเพราะแบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัว แต่ทุกปัญหามีทางแก้ มาดูตัวช่วยวันนี้กันครับ 1. เวลามงคลเสริมดวง เวลา 8นาฬิกา19นาทีถึง 9นาฬิกา และช่วงเที่ยง 12นาฬิกา19นาทีถึง 13นาฬิกา30นาที ใครจะเจรจาอะไรใช้เวลานี้เลย 2. สีมงคลเสริมดวง ฟ้า น้ำเงิน เขียว และเหลือง ใส่แล้วรอด 3. สีกาลกินีต้องห้าม ส้มและแดง เลี่ยงได้เลี่ยงครับ 4. ทิศโชคลาภทิศตะวันตกและทิศใต้ แถมท้ายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ เด็กที่เกิดวันนี้ดวงไม่ธรรมดา เกิดเช้า ดวงเศรษฐีชัดๆ ปากพารวย เหมาะเป็นนักแสดงพิธีกร เกิดกลางวัน หัวไวเรื่องเงิน บริหารเก่ง เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเร็ว เกิดเย็นถึงดึก ฉลาดลึกซึ้ง ทันคน เป็นนักแก้ปัญหา แต่อย่าให้หลงทางผิดไปทำสีเทาๆ ก็พอครับ สุดท้ายนี้ ดวงดาวเป็นเพียงเข็มทิศ สติคือคนถือพวงมาลัย วันนี้ระวังเรื่องกิเลสและความหลงให้ดี แล้วคุณจะผ่านวันมายานี้ไปได้อย่างผู้ชนะครับ ใครเกิดปีเถาะ ปีชวด ปีจอ พิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยว่า เริ่มรู้สึกหงุดหงุดบ้างหรือยัง และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคำทำนายแม่นๆ แบบนี้ทุกวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เทวดาจ๋า ถึงตาฉันยัง